สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะเนาะ นี่นะคะ อัปเดตนะคะ บ้านคุณแม่กำไรนะวันนี้ช่างก็มาทำได้นะคะ นิดเดียวเหมือนเคยนะเนื่องจากฝนตกนะคะ แล้วช่างก็เลยหยุดไปเลยนะคะเนื่องจากว่า พื้นปีนะคะนอกกลัวไฟรั่วไฟดูดไฟช็อตนะคะ ก็เลย หยุดไปก่อนนะคะพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะเนาะก็ วันนี้นะคะก็ทำการไลฟ์สดนะคะผลไม้เสร็จก็ ให้คุณแม่นะคะได้ทานนะคะ แล้วก็ พาคุณแม่นะคะ เดินออกกำลังกายนะคะนี่ข้างๆนะข้างๆสวนนะคะข้างๆบ้านเรานะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะหลักคุณแม่นะคะอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนู้นนะคะแล้วก็ คุณแม่ก็อยู่ฝั่งทางนี้นะคะเนาะ พาคุณแม่นะคะ ได้เดินออกกำลังกายนะคะ โอ้คุณแม่ของเรานะคะหนู เดินกินชิลมากเลยนะคะ วันนี้ก็มากับบรรยากาศมืดฟ้ามืดฝนเหมือนเคยนะคะเนาะ
เอาไว้เอาไว้ตาเร็วเอาไว้ตาเร็ว เออเอาไว้เอาไว้
โอ้แม่กำไรจะขึ้นภูเขาแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ไปแล้วนู่นไปแล้วนู่นไปกินผักเขาเด้อมีผักไหมข้างบน เดี๋ยวเราไปชมแม่กำไรนะคะ ทานหญ้าข้างบนกันนะคะเนาะ
ไปเนี่ย
โอ้ถอนผักเขาเด้อ อย่าถอนผักเขาเด้อ
ครับ ก็ สวัสดีนะครับสวัสดีท่านเลยนะครับ
โอ้
ปล่อยกินหญ้าตามธรรมชาติเลยนะครับในหญ้าเกิดเองนะครับ
ข้างๆบ้านเรานะคะนี่
ดูก่อนครับว่ามีผักใหญ่ไหม
ผักใหญ่
ถอยเร็ว ถอยไปเร็ว
โอ้วิวสวยมากเลยนะคะ ทางนู้นนะคะก็จะเห็นไปทาง ป่าเลยนะคะนู้นนะคะ มีทุ่งนามีป่าด้วยแต่น่าจะมืดนะคะเนาะเพราะว่า ก็ไกลพอสมควรนะคะเนาะ
ก็วิวสวยไหมครับ
วิวสวยมาก
มืดไหมไม่มันย้อนแสงไหม ถอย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  ถอยถอยเพื่อพักหญ้ากันถอย
นะคะวิวสวยมากเลยนะคะ
ก็วันนี้เราไม่ได้ไปไกลนะครับ วันนี้เราก็อยู่แถวบ้านเรานั่นนี่นะครับ
อยู่ข้างๆบ้าน <laughs> พาคุณแม่
ครับ ปล่อยให้เดินบ้างนะครับ
กินหญ้านะคะนี่
ก็กินได้ทุกที่ครับอยู่ไหนก็ กินได้นะครับ
ชิลมากเลยนะคะ เธอจะชิลไปไหนนักหนาคุณกำไร
ฝั่งนี้โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ มองไปนี่ เห็น บ้าน20หลังเลยนะครับ
<laughs> โอเวอร์มากเลยนะ คอนซินบอกว่ายืนอยู่ตรงนี้มองเห็นบ้าน20หลังเลยนะคะ <laughs> มองเห็นแค่อะไรนะ แท้งน้ำนะคะ มองเห็นแค่แท้งน้ำ <laughs>
ตรงไปตรงนี้นะครับตรง
โอ้แมงตอม
ไม่กินหมากตอมตา
<laughs> นะคะเนาะเขามีความสุขนะกับการ ได้เดินกินนะคะเนาะ อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาตินะคะนี่ <laughs>
มันก็จะอร่อยน่าดูเลยนะครับ
พื้นที่ตรงนี้นะเขาจะปลูกต้นกล้วยนะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ปลูกเนาะเขาเริ่มปลูกไปทีละนิดนะคะเนาะ เราก็เลยเอาคุณแม่นะคะมาเดินกินก่อนนะคะ กับพื้นที่โล่งๆตรงนี้นะคะ
ตอนนี้ก็เป็นบ้านของแม่กำไรนะครับ ข้างๆกันเลยครับ
ถนนก็จะเป็นบ้านของคุณแม่กำไรนะคะควานซินบอก <laughs> ควานซินบอกว่านี่เป็นบ้านแม่กำไรนะคะ
วิวสวยมากเลยนะครับ มาเร็วสิเร็ว มามามาเร็ว
โอ้ท้องฟ้าก็มืดนะคะหนู
สิเร็ว มาเร็วมา มา
โอ้แม่กำไรยังอร่อยนะคะ ไม่ยอมมาเลยนะ
เร็วมาเร็ว มาที่หางกันนะ กันหางกันนะ
ดูดึงใหญ่เลยนะ
เบิ่งหางนะ เบิ่งมาเห็นเบิ่งหางไง งามบ่
โอ้โห ไม่ให้จับนะไม่ให้จับนะหนู
เบิ่งหางให้เร็ว
ดูยกขึ้นสูงแล้วนะตอนนี้ยกขึ้นสูงแล้วนะหนู
หางให้เร็ว
ตี
แม่ขาเลยขาเลย
<laughs> ระวังระวังโดนขาหลังนะ
อันนี้เร็วไปเร็ว เอาคอไปใช้นอกคอเนาะ
ต้องตังเอาไปแล้ว เอาคอเข้ามาเนาะเขาก็เอาไปวะ
เอาคอ มา เร็วมา
โอ้มาแรงแท้โมโหบ่
โมโหหิวเลย
โมโหเหรอมาแรงแท้ ฮะ โมโหเหรอมาแรงแท้ นี่นะหลังจากที่ทานผลไม้เสร็จก็พามาเดินออกกำลังกายนะคะใกล้ๆบ้านนะคะข้างๆสวนเนาะ เพราะว่าเดินกินต้นไม้นะคะต้นหญ้านะคะ ข้างๆไปด้วยเลยนะคะ ทานแล้วก็เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ
ไปใช้ลุง มาทางนี้ครับ
<laughs>
มาเร็วมาเร็วลงพี่เร็ว ลงมาบ่ เออเออ ก็จะอร่อยมากเลยนะครับนี่
ดูนะคะโดนใจนะคะได้กิน หญ้านะคะที่เกิดตามธรรมชาตินะคะเพราะว่าตรงนี้ก็เจ้าของเขาก็จะมาถางนะคะทุกวันเนาะ
ครับ
จะมาถางทุกวันนะคะแล้วก็จะขุดหลุมนะคะไว้ปลูกต้นกล้วยเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเขาก็เริ่มปลูกนะคะเต็มสวนของเขาแล้วนะคะต่อไปเราก็จะต้องไปเดินที่ป่า
แต่ก่อนเราก็เดินอยู่ที่นี่นะครับปล่อยกินอย่างนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ โอ้เธอไม่ยอมเดินเลยนะคะหนูดูคุณเธอนะคะ คุณเธอไม่ยอมเดินมาเลยนะคะ ข้างล่างนี้ก็หญ้าเขียวเยอะนะคะบางวันเราก็เอาวัวมาล่ามตรงนี้นะคะ <laughs> บางวันก็เป็นแม่กำไรนะคะ
บางวันก็วันไหนเรามีธุระเรากลับมาค่ำเราก็มาปล่อยอยู่ที่นี่แหละครับ ปล่อยให้คุณแม่
ดูนะคะความสุขของเขานะคะนี่ การได้เดินกินหญ้าตามธรรมชาติ
แล้วก็ปลูกอยู่หลักบ้างปล่อยกินอย่างนี้บ้างนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆของเขานะครับ
ว่าจะไปล่ามที่ป่าก็ยังไม่ได้ไปล่ามนะเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกบ่อยเนาะ
ครับฝนตกบ่อยแล้วก็ช่วงเปิดเทอมด้วยนะครับ
ค่ะก็ยังยากๆนะคะเนาะ ก็คือแบบว่ายังไม่ ลงตัวนะคะเนาะ
ครับ
พูดง่ายๆคือยังไม่ลงตัวเพราะว่าน้องก็เปิดเรียนใหม่แล้วก็เข้าโรงเรียนใหม่ด้วยนะคะเนาะ
ว่าน้องตังบางวันก็ไปง่ายบางวันก็งอแงนะครับ
ค่ะ
ใจน้องตังยากนะครับ
<laughs> ไปอีกแล้ว ดูนะคะเนาะ มาทางนี้บ้างวะดูแม่กำไรนะคะหนูไปแล้วมีความสุขนะคะ
มาเร็วมาเร็วมา
มีการเหลือกตามอง
มา
เหลือบตามอง
มา
<laughs>
ต้องสีน้ำตาลนะครับ
ควานศิลป์นะคะเมื่อกี้นะคะถือตะขอมาตอนนี้ได้ไม้เดียว <laughs> เพราะว่าน้องตังแย่งตะขอไปแล้วนะคะตอนนี้ได้ไม้เดียวน้องตังบอกว่าเอาของหนูมาอีกแล้ว <laughs> ตะขอน้อยนะคะของน้องตังนะคะ
เขาอยากจะห่วงของเขาอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็ได้ไม้เดียวแทนนะตอนนี้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา มา
ดินยุบเลย
พี่เก็บให้เขาดีๆนะพี่ เก็บให้ตายดีหน่อย
เลยนะ ลงมาก็มายืนข้างๆพวกวันนะคะไม่เดินไปทางไหนนะ อุ้ยตกใจ
อันนี้ ให้เยอะนะพี่นะ
แม่กำไรมีตกใจนะคะนี่ ถ้ามองกำลังกาย <laughs> งอนแล้วงอนแล้วนะคะงอนแล้ว งอนดูหางนะคะนี่ งอนแล้วนะคะไม่ให้จับมาจะไม่ให้จับหน้ามาแล้ว หันมานี่แล้ว
จับเลย
ดูนะ <laughs> โอ้ยชิงช่องแล้ว เนื่องจากงอนนะคะโดนแกล้งนะคะโดนแกล้งอะไรนะ ทำให้อะไรนะโดนแกล้งเขาเรียกว่าอะไรนะ แกล้งเมื่อกี้น่ะ แกล้งทำให้ตกใจนะคะเนาะ <laughs> ดูสะบัดสะบัดนี้แล้วนะคะตอนนี้
จับเลยนะครับ
ไม่ให้จับเลยนะคะ
จับนี่เร็ว
ดู
หอไปเนาะหอเนาะ
<laughs>
เฮ้ย จับเลย จับเลย
หันมาทางนี้ว่าไม่กำไร
พี่เร็วพี่เร็วมาพี่เร็ว
ดูผลักกันนะคะดูผลักกัน
เล่นมา
อ่ะเร็ว ดูงอนนะคะหนูงอนแล้วจะไปแล้ว
ไปอย่างเดียวเลยนะครับ
งอนแล้วนะคะ
ไปมาเมื่อวานให้ไปทำไมถึงไม่ไปกับเขา
คุณแม่ขี้งอนนะคะนี่คุณแม่ขี้งอนนะคะ พ่อกวนบอกว่าถ้างอนอย่างนี้ทำไมไม่ไปกับเขาเมื่อวาน <laughs> พ่อกวนไล่หนีแล้ว
ไปเลย
<laughs>
ไปกินไก่ปลักไฟไปเสาไฟผ่านกินไก่ไปเราอันตรายไหมพี่ดาวพี่ จับแน่ไม่หูนั่น บอกเขาพี่เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เอ๊ะ ถอยพี่เร็ว มา ถอย ถอยเร็ว
ไม่ยอมนะ
ถอยเร็ว
ไม่ยอมไม่ยอม
พี่เร็ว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  พี่เร็วพี่เร็ว
ไม่กำไรบอกว่าอารมณ์เสีย <laughs> มีการระแวงโน่นโน่น <laughs> ค่ะ มีการระแวงคนจับหางค่ะ โอ้ยนึกว่าเขาจะมาทำตัวเองเขามาเก็บของออกให้
เฮ็ดให้ยัง
เดี๋ยวดูนะคะดูมือนะคะดึงหญ้าใหญ่เลยนะคะ โอ้ สะบัดสะบัดสะบัดขี้ดินเอากินนะ
นะครับความสุขเล็กๆน้อยๆของเขานะครับ
เออ
ไปดึงหญ้ากินเองนะครับ เพราะว่าหญ้าเราก็ตัดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ปล่อยให้เดินเล่นแบบชิวๆนะครับ
ธรรมชาตินะคะนี่ เขาน่าจะมีความสุขเนาะ